ใส่มือลุยเลยค่ะมื้อนี้ คักแฮง คุณยายสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณยายจ๋า ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณยายจ๋า นึ่งไก่ค่ะ คุณยายวันนี้ ไก่มงคล วันตรุษจีนค่ะ แซ่บแซ่บ กินเหมือนไปหนึ่งปีกกับหนึ่งขาล่ะค่ะ กับข้างหนึ่งค่ะ คือทางในเพีย กินทางในนะคะ ทางหน้าอันย่านหมู่บ่เห็นบ่กินค่ะ กินด้านในค่ะ แล้วนอนใส่หม้อยอยู่นี่ <laughs> แล้วนอนเฮ็ดใส่หม้อยอยู่ อุ้ย พี่น้อง คือฟูแท้ไก่ อุ้ย พี่น้อง เนื้อฟูแฮง อุ้ย ข้างในเนี่ยตะไคร้ยังเหลืออยู่พี่น้อง ยายเล็กเนี่ยตะไคร้ไงค่ะ ผู้บ่าวมาล่ะ คุณยายมา ผู้บ่าวก็มาทันทีเลย <laughs> คุณยายจ๋า ผู้บ่าวมาล่ะคุณยาย พรุ่งนี้ได้ซองนะ บ่คะ มื้ออื่นบ่คะ คุณยาย อั่งเปามื้ออื่นบ่คะ ซองอั่งเปาซองแดงมื้ออื่นแม่นบ่ ไหว้ใช่ไหม หรือยังไง วันนี้เที่ยวใช่ไหมคะคุณยาย วันนี้เที่ยวเนาะ โอ้ย จัก อย่ามาถามหลายคุณยายวะ บ่แม่นคนจีนคุณยายวะ อุ้ย แซ่บ พอละล่ะเด้อพี่น้อง กินเหมือนหลายแฮง มันสิเกินไปค่ะ <laughs> มันจะเกินไปค่ะพี่น้อง เอาเข้ามันเหมือนกัน เสียดายข้าวคำหนึ่ง กินเหมือนไปหลายเติบค่ะ กินเหมือนไปหลายเติบค่ะพี่น้อง มึงเจ้า หนึ่งปีกหนึ่งขาหนึ่งข้างค่ะพี่น้อง คุณน่ะ อู้ยพี่น้อง นั่นเฮ็ดใส่หม้ออยู่ <laughs> นั่นหันละข่อยสิกินเจ้า <laughs> เจ้านั่นหันละข่อยสิกินเจ้า คุณเบ คุณลิโก้ คุณเบ คุณเบ thank you so much ค่ะ thank you so much ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ผัดกะเพรา ปะควรว่าผัดกะเพรา เห็นยายเล็กกินป้าก็หิวไปหาของมากิน <laughs> โอ้ยน่ะปะควรน่ะ ตัวเราไม่ใช่จีน แต่ลูกเขยเป็นจีน อ๋อ โอ้โห ไหว้แล้วไหว้แล้วเมื่อวานวันนี้เที่ยวพรุ่งนี้จ่ายใช่ไหมคะ พรุ่งนี้จ่ายอั่งเปาค่ะพี่น้องยายเล็กสิไปรับอั่งเปากับไผน้อ ย่านได้รับกับเจ้าของนี่แหละคือคุณยายจ๋า ย่านได้รับกับเจ้าของนี่แหละ ลำดับต่อไปกินหยังก่อน กินกล้วยดีกว่า กินกล้วยดีกว่า นี่เหลืออยู่ลูกหนึ่งค่ะ กินกล้วย กล้วยหอม กล้วยหอมพันธุ์คาเวนด้า โอ้ คาเวนดิสนะคะ อย่างน้อยเพื่อนๆต้องปอก สี่แฉกนะคะ อย่าให้เป็นสามแฉกนะคะ ถ้าสามแฉกนี่เป็นลิงนะคะ พี่น้อง นี่กล้วยเรา อร่อย อร่อย ต้องปอกอย่างน้อยสี่แฉกนะคะ อย่าปอกสามแฉกนะคะ เดี๋ยวจะเป็นลิงนะคะ พี่น้อง อร่อยมาก